สวัสดีพี่น้องนะครับผมมาพอกันคือเก่าในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจัดแซ่บๆอยู่ข้างหน้านี้แล้วครับผมนั่นก็คือส้มตำกุ้งสดครับพี่น้องเป็นกุ้งแก้วดองน้ำปลาที่ผมเฮ็ดเองนะครับแล้วก็มีกุ้งลวกนะครับเป็นกุ้งลวกกุ้งเด้งน้ำนะครับผมใส่ปลาร้าเทพธิดาครับมีสตอ แซ่บๆน้ำนะครับก่อนอื่นฝากพี่น้องในกันแล้วกันนะครับผมขนมจีนสีสยามครับพี่น้องขนาดสองร้อยกรัม เหนียวนุ่มแซ่บนะครับตามที่พี่น้องได้เห็นขอบคุณหลายๆนะครับเดือนละ สองพัน กว่าห่อนะครับพี่น้องเนาะยอดขายก็ได้นะครับแล้วก็มีปลาร้าเทพธิดาครับมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้ผมใส่ ฝาแดงนะครับเด้อฝาแดงในราคาขวดละสามสิบห้าบาทสามขวดร้อยนะครับพี่น้องสนใจสแกนโค้ดได้สั่งได้บ่ซื้อบ่เป็นหยังเข้าไปทักทายกันได้นะครับผมเนาะผักเข้านี่เลยนะครับตามที่เห็นนะพี่น้องมีผักเหม็นๆหอมๆปะปนกันไปมาครับมาแซ่บๆน้ำกันครับ อืม อืม สุดยอดมากครับพี่น้อง บอก เลยว่าเด็ดมากกุ้ง โตพอดีคำครับโตใหญ่ให้โยนออกมา ใส่เส้นบักหุ่งน้ำครับ กระเทียมโทนดอง กลับบ้านก็สิได้ เก็บมาไว้อีกอยู่ครับบัดนี้ อืม กุ้งเด้งดีดีพี่น้อง เบิ่งจากสีเราพี่น้องเอ้ย แซ่บหรือบ่แซ่บก็ได้ ผักอันนี้ก็กินสดได้นะครับ แล้วแต่เฮา หรือว่า พี่น้องสิลวกก่อนก็ได้นะครับผม ขาดบ่ได้ ขนมจีน เหนียวนุ่มมากครับ ผมมีวิธีมีสูตรครับพี่น้องมีสูตรเด็ด สนใจสั่งได้นะครับเด้อ มีวิธีทำนะครับ กินมาสองปีแล้วค้นพบวิธีกินแล้ว อืม สุดยอดครับ กุ้งเด้งเนี่ย กุ้งแก้วเนี่ย สิมีรสชาติ หวานเค็มจักหน่อยนะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่า มันดอง เนาะพี่น้อง ดองน้ำปลามันต้องเป็นรสชาตินี้อยู่แล้ว ขึ้นดังเลยครับ <laughs> เออ สะระแหน่ อีมาพี่น้องมา กินนำกันหน้าจอครับ ลืมกินผักขาตัวเนี่ย ผักม่วงมวน เบิ่งสีโลดพี่น้อง มื้อนี้ตั้งใจอยากจัดแบบว่า คักๆ เผ็ดๆ อืมขออภัยครับ <laughs> มันลูกกลมๆเนาะ กลับบ้านรอบนี้บ่แม่น งามปานหยังบ่ครับผักขานี่ เพราะว่า บ่ค่อยมีผู้กินครับ ถือว่าไซส์ใหญ่อยู่ ก็แล้วแต่คนมักเนาะครับเนาะ ใส่แบบ น้อยกว่านี้ก็มีครับ แต่ว่าผมเลือกเอาไซส์นี้มาดอง มันสดดี อืม สุดยอดครับ ลวกขนมเส้นหน่อยๆ แต่ว่าได้หลายๆ เอามากินให้เบิดครับ สุดยอด แคบหมู หมูกระจก เกือบไม่ลืม แคบหมูไร้มัน ปีผักบุ้งครับ อยู่ได้โดน ขอแค่ เฮาปิดให้สนิทครับ สุดยอด สะระแหน่ก็เพิ่มความเผ็ดคักอยู่เด้เนาะ พริกหวานเราบ่ได้กินครับ ผักหลายๆ ซื้อตามห้างแมคโครครับ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง สองร้อยสิบห้าบาท กระเทียมโทนนี่มันแพงอยู่เด้พี่น้อง กระเทียมโทนแพงครับ โลละแปดสิบมั้ง ขายน้ำบัน มาเล่ม อืม <laughs> เหลือตัวหนึ่ง เคี่ยวไปเคี่ยวมาเห็นจ่อย <laughs> นมจืดก็มี ซื้อมาไว้ เป็นแพ็คเลยครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพี่น้องไว้ณที่นี้นะครับ ผมนอกจากใดก็ ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งจนจบคลิปนะครับ ผมในใดก็ฝากอุดหนุนกันในก็แล้วกันนะครับสำหรับสินค้านะครับพี่น้องเนาะขอบคุณพี่น้องที่บ่ข้ามโฆษณานะครับ หรือว่าข้ามผมก็ขอบคุณด้วยเก่าที่เขามาเบิ่งนะครับเนาะเอ้าพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ